ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทางบ้านทุกๆ ท่านนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะ ก็มาอยู่ในช่องของป้าต๋อย Channel เนาะค่ะ ป้าต๋อยสิพามาตามต่อขอโชคลาภเนาะค่ะเนาะ กับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ 2 ค่ะ เป็นงวดของวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2568 นี้นะคะ ค่ะ กะมื้อนี้ก็เดินทางมานำกันสองท่านเนาะค่ะ มากับช่องมาวิน Channel เนาะค่ะ กะอย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องป้าต๋อย Channel มาวิน Channel พร้อมกับทีมงานด้วยนะคะ บ่ว่าสิเป็นหนุ่มอาร์มคนเดิม พ่อทองแลคนเดิม บ่าวแพ็ค Channel น้องน้ำ Channel ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ ก็สิมาตามต่อขอต่อเนาะค่ะเนาะ กับศาลปู่ขุนหาญ 2 ค่ะ มื้อนี้ก็มาในรูปแบบกลางวันนะคะ มาขอโชคขอลาภ มาขอเพิ่งบุญบารมีปู่เพิ่น แต่ว่าได้ยินข่าวว่างวดที่แล้ว ชาวบ้านเพิ่นถืกอยู่เด้อค่ะ กับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ 2 ค่ะ งวดที่แล้วปู่เพิ่นให้ 87 ค่ะท่านผู้ชม ก็ซึ่ง 87 ก็มีผู้ได้โชคได้ลาภนำอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เมื่อกี้เข้ามาก็พ้อชาวบ้านเพิ่นอยู่ร้านค้าเนาะค่ะเนาะ ไปซื้อของมาไหว้ปู่ เพิ่นก็เลยถามว่าหมู่เจ้าสิไปไส กะว่าสิมาขอโชคลาภกับปู่ขุนหาญ มาหาปู่นี่ล่ะ เลยว่าจั่งซี้ มันเพิ่นว่างวดที่แล้วเขาก็ได้ถืกเลขอยู่เด้ ว่าซั่นว่า เอ้า ได้ตัวใด เกือบสะมอแตกสามโต ว่าซั่น เขาได้ 87 เนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ป้าต๋อยกับทางช่องมาวินก็เลยสิมาขอต่อเนาะค่ะเนาะ กับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันค่ะ ไปค่ะ ค่ะ มาฮอดมาถึงเนาะค่ะเนาะ ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ 2 แต่ว่าป้าต๋อยสังเกตเห็นอยู่ด้านข้าง เขาเอิ้นอิหยัง โบกปูน โบกปูน ทอปูนเนาะค่ะเนาะ นั่น แต่ว่าเพิ่นว่าเขียนว่าศาลปู่ตาบ้านผึ้ง ว่าซั่น
ที่แล้วได้ยินข่าว
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ศาลปู่ขุนหาญ 2 หรือว่าศาลปู่ตาบ้านเผิ้งเนาะค่ะ มาขอโชคขอลาภ
ผมก็ไม่ได้ถามนะครับ บอกว่าเพิ่นให้โชคลาภสามโตนะครับ แต่ว่าก็บ่แน่ใจ บ่ฮู้ว่าชาวบ้านเพิ่นเว้าเท็จจริงประการใดนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาตามนะครับ ขอโชคลาภ มาขอเพิ่งบุญบารมี
ค่ะ นี่เนาะค่ะ นะครับ มาขอโชคขอลาภกับศาลปู่ตาบ้านผึ้ง เอ้า อันนี้เห็นคำว่าปู่ ใส่อีกคำต่อไปอยู่ใส่อีกหั่น
เสาสะดือบ้าน
นี่เห็นคำเห็นปอป่าเนาะค่ะเนาะ
เรื่องปูเปานะครับท่านผู้ชม ก็มาทุกครั้งก็เห็นทุกทีก็ส่องให้ FC
ปู่ตา
ได้ดูกันนะครับ
สิคิดว่าปู่ตาบ้านเพิงล่ะแต่ว่า
ปูเปานะ
ทางโบกน่ะอุ้ยอุ้ย ท่านผู้ชม
โอ้หน้าไม่เห็นโลนโมไม่เงี้ย
เอาน่ะโอ้ยตกใจเบิดเขาว่าแต่แม่นอันนี้
เป็น
โอ้ย
กิ่งไม้เป็นต้นบักแข้งนะครับ
แห่งมานำกันสองคน
ที่ไม่แห้ง ท่านผู้ชม กิ่งไม้แห้ง
บักแข้งภาษาไทยเขาเอิ้นหยังรู้บ่ลูกหยี
ก็จะประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม
นั่น ได้ยินคอมเมนต์ลูกหยี
เดี๋ยวเข้าไปขอโชคลาภกับท่านเอ้าเฮ้ย
เอาเฮ้ยท่านผู้ชม มีหยังตกลงมา
เดี๋ยวยังหล่นมาจาก
อุ้ย อุ้ยท่านผู้ชม
ด้านโน้นนะท่านผู้ชม
นี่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  เลขธูป
หล่นมาจากด้านบน
ท่านผู้ชม
ยังทูบบอกยายต่อย
เลขธูปนี่
เอาทูบตัวนี้
เอาคือตกลงมาได้
เอาเดี๋ยว
เมื่อกี้น่ะ
หล่นมาจากตรงนี้
แม่นว่าเป็นขี่แมงน้อยหรือขี่หยัง
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว
อ๋อเฮ้ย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  เฮ้ย
โอ้ยยายต่อย
เขียง
เขียง
เขาเอิ้นเขียง เอาเมื่อกี้ข่อยเห็นตั้งอยู่หัน แต่ว่าแลนมานี่ เฮ้ยท่านผู้ชมเอ้ยบัดที่นี่
ว่าแม่นเพิ่นสิให้โชคให้ลาภแล้วบ่ยายต่อยงวดนี้เพิ่นเอาเขียงมาไปไต่ฝักลาบหัวเลยนี่
ปาดขนลุกเลย ฝากลาบงัว
โอ้ยเขาแท้ท่านผู้ชมเลย
โอ้ยท่านผู้ชม
ปังแท้ครับงวดนี้
นี่เนาะค่ะก็ถือว่าปู่หยิบเลขธูปให้
โอ้ยสาธุสาธุนะครับ
ปังๆเด้อปู่เอ้ยเลขธูป
นี่นะครับ เลขธูปที่หล่นลงมานะครับท่านผู้ชมหล่นลงมาจากด้านบนเมื่อกี้
ที่หล่นลงมา ป้าต้อยก็เสียวตัวนี้ละจุดเลย คิดว่าปู่เพิ่นหยิบให้แล้ว
นี่ครับ ผมเห็นหล่นมาจากบนนี้นะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้นะครับ
ท่านผู้ชม
โอ้ยนี่ขนาดกลางเว้นได้เยอะต่อยนี่
โอ้ยนี่เนาะค่ะกับศาลปู่ตา
คนชิ่ง
หรือศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ2เนาะค่ะเนาะ เขียงเนาะค่ะท่านผู้ชม เขียงแลนเข้ามา
เอาเยอะต่อย
ฮะ
กำลังจะ
อีหยัง
ฝนตกมีน้ำขังอยู่ใน
หื
อ่าง
น้ำขังบ่
แมน น้ำขังแดงตัว
เอา
เอาคือมีคล้ายๆเป็นตัวเลขมีเทียน
อุ้ย
เป็นคืออ่างน้ำมนต์เลย เป็นตัวเลขไหมครับท่านผู้ชมนี่
เอาปังแท้เลยเฮ้ย โอ้ยกิ่งไม้
งาไม่ล้น
ข้อยก็ตกใจเนาะ
เห็นบ่นี่
เห็นเอา
เป็นตัวเลข
ตัวนี้เลข7เห็น7ชัดเลย
เกียดแต่ แสงมันสะท้อนเนาะ
ตัวนี้เป็น6ก็ได้นี่
เดี๋ยวเจ้ามือลงไปสีมันบังกล้อง
เออ
บ่ต้องสีก็ได้
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนเลยว่าเห็นเป็นตัวใด
นี่ครับ
หรือว่า 79
พอดี แสงมันสะท้อนด้วยนะครับ สะท้อนแสงด้วย
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
เห็นเป็น
ต้องหาเบิ่งทางใดทางหนึ่ง
มีเลข7 ให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมแต่ผมเห็น7 7ตรงนี้ชัดมากเลยนะครับ7มี9ตรงนี้เป็น9
เอา
เสียงตุ๊กแก
นี่ท่านผู้ชมตุ๊กแกฮ้องยามเว็น หนึ่ง สอง สาม
สาม
สี่
สี่ ตุ๊กแกร้องสี่ครั้ง
เอา ตุ๊กแกฮ้องสี่เทื่อท่านผู้ชม
แต่เลขนี่แหละ
แต่ว่าเนี่ย
ผมมาสงสัยแต่เลขอยู่นี่แหละครับนี่ มีเลข7นะครับ เลข7เลข 9นะครับแล้วก็
เอา อุ้ยเลขเปลี่ยน
ไอ้ที่วิ่งไปนู่นนะครับที่ลอยไปเรื่อยๆเนี่ยคล้ายๆเป็นเลข7แล้ว หรือเลข5นะครับ
อุ้ยท่านผู้ชม เฮ้ย คันงวดที่แล้วเขาเต็มๆเลย36นี่
เนี่ยเอาแล้วก็ไปต่อกันเป็นเลข3ด้วยครับ
เอาท่านผู้ชมมาต่อกันเป็นเลข3
แปลกนะครับเลขไปต่อกันเอง อุ้ยอัศจรรย์เลยครับปาฏิหาริย์เลยครับท่านผู้ชมนี่จริงๆนะครับ
เอา
เลขไปต่อกันครับนี่
เป็น36ท่านผู้ชมนี่
เอาท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนครับ เลข7 9ว่าหันก็ยังครับแต่เบื้องด้านนี้นะครับ
7 9ยังอยู่
แต่ว่าไปต่อกันว่าหันเป็นเลข3แล้ว
796ก็ได้796นะคะท่านผู้ชม
นะครับเอาตามนั้นนะครับท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนดอกไม้สักการะกราบไหว้ปู่ขุนหาญ2หรือปู่ตาบ้านพึ่งด้วยกันก่อนนะครับท่านผู้ชม นะครับ
ค่ะหรือว่า FC ตีเป็นตัวใดก็ตีเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ
โอเคนะครับ แล้วท่านผู้ชมที่เข้าไปด้านใน
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
จะได้ เตรียมสิ่งของสักการะกราบไหว้บอกกล่าวท่านก่อนนะครับ โอเคนะครับ
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะไปค่ะเดี๋ยวไปเตรียมของกราบไหว้ปู่ก่อนเนาะค่ะเนาะไป ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
FC ทางช่องมาวินแล้วก็ช่องป้าต๋อยด้วยนะคะ
ครับผม ครับผม FC ทั้งสองช่องนะครับมาวิน Channel ป้าต๋อย Channel นะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ2หรือ ศาลปู่ตาบ้านพึ่งนะครับซึ่งเป็นศาลที่อยู่ ในป่าชุมชนของบ้านพึ่งนะครับเป็นศาลที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือนะครับเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านนะครับ มื้อนี้นะครับผมกับป้าต๋อยก็มาตามต่อขอโชคลาภถึงว่างวดที่แล้วบ่เข้าแต่ว่าความศรัทธาเนาะครับ บ่ได้ย่อท้อก็ต้องมาหาเพิ่นนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าข่อยลงไปซื้อน้ำอยู่ร้านค้าหม้องหันเพิ่นว่าศาลนี่นะงวดว่างหันเกือบแตก3โต
บ่แม่นเกียรแตก เพิ่นได้3โต
87
แต่ว่า
มันออก6 687
มันออกตอดๆก็สิว่าอันยายต้อยว่าเกือบแตก3โต
เออแม่ใหญ่ร้านค้าแม่ใหญ่ร้านค้าเพิ่นว่า
มันออกตอดๆมันออกตอดๆ ที่จริง ตอดๆกับ3โตนี่มันมาตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม ผมก็เลยว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นเว้าเล่นหรือเว้าอีหลีบ่ฮู้ว่าเพิ่นเว้าเท็จจริงประการใด
เอาเพิ่ นสิตั๋วอยู่บ่เนาะคัน
ก็บ่ฮู้แล้วแนว
ถือก็คือว่าถือตัวเนาะ
เฮาบ่มาเห็นกับตาเนาะ
เออแม่นอันนี้คือเพิ่นเว้าเนาะ
ก็เห็นกับตาจังสิเชื่อเถอะเด้ว่าเพิ่นถืออีหลีนะครับ
แล้วเฮาก็บ่ได้อยู่บ้านนี้เนาะ
แต่ว่ามาแปลกเด้ยายต้อย มาเห็นเทียนขึ้นเป็นตัวเลข
เออ
นะ
ปกติมาเฮาบ่ได้เห็นแบบนี้เด้
บ่นะครับ
มื้อนี้จั่งใดมาเห็นจั่งซี้
แปลกมากเลย แล้วก็ธูปไม่รู้หล่นมาจากไหนนะครับ เห็นมาจากด้านโน้นแต่ไม่รู้จุดไหนนะครับ แต่มาเลยครับมาวันนี้ทั้งที่เป็นกลางวัน
สิว่าเมียนำเนาะค่ะ
เดี๋ยวจะได้จุดธูปก่อนนะครับ
เออก็คือเอาธูปตัวนี้เลย
เพราะว่า เอาธูปตัวที่ล่นมาจาก
แม่นค่ะ
นะครับจากฟ้าถือว่าปู่เพิ่นหยิบให้แล้วถือว่าเพิ่นโยนโชคลาภให้แล้ว สาธุ ปู่ขุนหาญสองผู้ศักดิ์สิทธิ์
งวดที่แล้วเฮามาบ่เข้าเนาะ
บ่
ไม่เข้าแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มาตามต่ออีกค่ะ
คืออย่างน้อยๆ ก็ได้มากราบมาไหว้
แม่น
ปู่เพิ่นเนาะ ก็สำบายใจเนาะครับ เพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกหลานให้ความเคารพนับถือ นะครับ ก็คิดว่างวดนี้ปู่คงจะเมตตาให้ลูกให้หลาน ได้โชคได้ลาภเข้า3โตตรงๆ เพื่อไปฝากไปตอน FC ทางบ้านที่กำลังรอชมรอติดตาม
นี่จุดเทียนนำเด้อ
เพิ่มบุญบารมี
อ๋อ เดี๋ยวสิไปจุดเทียนให้ปู่เพิ่นก่อน
นำปู่คือเก่าเด้อปู่เอ้ย
เอาล่มบ่ โอ้ยล่มเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว สิจุดแบบนี้
ป่านี่นาเก็บเห็ดเห็ดเป็นตะหลายเนาะยายไป
แม่น เอาเฮามาช่วงปีกายก็ยังมีคนมาเก็บเห็ดอยู่
ตั้งไว้จุด
เอาบ่อยู่
ตั้งไว้แล้วจุดขันดับก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามันมีลมนะครับท่านผู้ชมมีลมก็โชคมาเรื่อยเลย
ท่านผู้ชม
ป่านี้น่าจะมีกระรอกกระแตเยอะนะครับเพราะว่าป่าใหญ่ตั้งแต่ต้นไม้ใหญ่สมบูรณ์นะครับป่าเขาเย็น
แม่นอุดมสมบูรณ์
เสียงนกเสียงกาก็ร้อง
อ่ะนับธูปให้นะ ฮะ โอ้ บ่รู้ว่านกอีหยังคือฮ้องจั่งซั้น เฮ้ย
ยังหล่น
เตรียมของก่อนเนาะค่ะเนาะ
อากาศขนาดฝนตกเมื่อวานนี้นะครับก็ยังเอาคือจังเป็นตาเฮ็ดออกนะครับท่านผู้ชม
เอาคือหน้าเฮ็ดบ่
แม่น
ปู่เอ้ยลูกหลานเอาน้ำแดงน้ำส้มนมเนยมาถวายเด้อปู่เด้อ
เสียงกระรอกกระแตแลนนะครับ ของมาเซ่นไหว้มาถวายปู่นี่ บริวารปู่ก็สิได้มาอยากมากินนะครับ บ่ว่าสิเป็นกระรอกกระแตเป็นหนู ที่อยู่ในป่า เผลอๆมีอาจสิมีลิงดีเยอะต่อย
เฮ้ย อุ้ยโอ้ยงาไหม แต่ว่าดีอย่างหนึ่งมีหลังคาเฮาอยู่ใต้หลังคา บ่เสียวปานใด ลมมีลมอยู่
อ่ะพร้อมไป
พร้อม
สา
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ขุนหาญ2หรือปู่ตาบ้านผึ่งมื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน channel ป้าต๋อย channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ มานำของมาเซ่นไหว้บูชาถวายกับปู่ขุนหาญ2หรือปู่ตาบ้านผึ้ง ด้วยความศรัทธาด้วยความตั้งใจที่อยากเดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่ กะมื้อนี้ลูกหลานก็มาขอโชคมาหาแนวทาง เพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปตอน FC ทางบ้านทั่วโลกที่กำลังรอชมรอติดตาม ขอเพิ่งบุญบารมีปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ปู่ขุนหาญ2ผู้มีอิทธิฤทธิ์หูแก้วตาทิพย์ผู้มีตบะอันแรงกล้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ลูกหลานก็ขอเป็น ลูกในบ้านบ้านหวานในสวนเป็นลูกเพิงขุนเทียนของปู่ขุนหาญ2ผู้ศักดิ์สิทธิ์นี่ละมื้อนี้ก็ให้โชคให้ลาภลูกหลานในเด้อพ่อได้ไปฝากไปตอน FC ผู้เพิ่นกำลังตกระกำลำบากอยู่ทั้งบ้านหลายท่านหลายคน มีหนี้มีสินพะรุงพะรังด้วยสภาวะเศรษฐกิจ หลายสิ่งหลายอย่าง ปู่ขุนหาญผู้มีหูแก้วตาทิพย์ ฮู้ว่า เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1สิออกตัวใดก็โปรด ให้โชคให้ลาภโดยการ เสี่ยงทายเลขธูปที่ปู่โยนมาให้บ่หันขอให้เข้า3โตตรงๆของงวดวันที่16เมษายนพ.ศ. 2568ให้แตกปังๆ3โตเปียงปังพะโลดเด้อปู่เอ้ย
สาธุสาธุสาธุ อุ้ย นี่ท่านผู้ชม
โอ้ยกาบกล้วย
อ๋อแสดงว่าห้อยอีหยังเอาขึ้นไปไว้เทิงนี่แท้เลย
ไปข้างที่ตั้งหันบ่
เออไปค้างแล้วก็ตกลงมาแหม มีลิงอยู่หรอกเพิ่นว่ามีลิง
ที่ข้าไปกินไม่ได้ไป เอาบ่หันเดียวหาก็บ่เห็นเลยเนาะ
แม่น
ไป เดี๋ยวเขาจะเอาเซียมซีขอโชคลาภ
บ่แน่ได้อาจสิอยู่นำหมู่นี้
นะครับเพราะว่าเบิ่งมื้อนี้เป็น อาการบ่ค่อยดีปานใดนะครับท่านผู้ชม
คือจัง ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่ คึมๆย้านฝนสิตกเนาะค่ะเนาะ
นี่แหละเดี๋ยว อยากนะครับ
เฮ้ย โอ้ยข้อยก็ตกใจเด้ท่านผู้ชมเอ้ย
สาธุ สาธุ
เอา โอ้ยท่านผู้ชม
ไปเดี๋ยวมาเขย่าเซียมซีนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวข้อยสิพามาเบิ่งเด้อข้อยเห็นตัวเลขอยู่นี่
ว่าปู่มันสิให้ตัวใดนะครับ เดี๋ยวต่อยเก็บไฟหน่อยซะ เสียงนกฮ้อง สาธุสามตัวตรงๆเด้อปู่หยิบออกมาเลยเด้อ
เอา
หมายแรกครับ
ไม้แรกออกมาแล้วค่ะ หมายเลข2
หมายเลข2นะครับหมายแรก สาธุ
ไม้ที่2
ไม้ที่2ครับ
หมายเลข3 2 3
หมายเลข3เสียงอย่าง
อุ้ยวิน ข่อยเห็นตัวนั่นน่ะพ่อข้อโบอยู่นั่น
อิหยัง
อยู่ทั้งต้นไม้นั่น
อิหยัง
นั่น
เฮ้ย ตัวเงินตัวทอง
เฮ้อแม่นบ่ เฮ้ย
แม่นพี่ต่อยตัวเงินตัวทองเนี่ยนะ
นั่นพ่อข้อโบเลยคือกันกับตอนนั้นเลยที่มากับหนุ่มอามตะกี้
เลขเขาไว้
เลขเขา
อุ้ยท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่เอาไปเอาที่ตรงนี้เราไปบังเลยนะครับ
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยออกมาพร้อมกันตัวนี้ออกมาก่อน
ครั้งแรกออก 23
2 3 2 3 5 7ค่ะท่านผู้ชม มี 2มี3มี5มี7
2357 2357
แมน2357
สาธุเอาไม่ใช่ต่อยเก็บ
สาธุ
แต่ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดู
นั่นโตนั่น
ตัวเงินตัวทองหรือว่า เขาเอิ้นแล่นป่ะตัวแล่นนะครับ โอเคนะครับไปนะครับเดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าข่อยจำได้ที่ว่าข่อยเห็น มันแหลนลงมาสินุ่มอามแลนเลย
บ่
เออนี่ตีมาเมื่อนั้น อยู่ต้นนี่ละ เฮ้ยไปเบิ่งไปเบิ่ง นั่น ค่ะ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปก่อน เลขธูปไหม้เบิดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจังสิไปเบิ่งโตแล่นเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ เลขธูป เอา เลขธูปที่มาจุดขอกับปู่ตาบ้านผึ้งนะคะท่านผู้ชม เลขธูปที่มาจุดขอกับปู่ตาบ้านเผิง ได้มาแล้วนะคะ 922 922 ค่ะท่านผู้ชม 9229 9669
ที่เคยมากับ
ค่ะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อุ้ย ท่านผู้ชม อ้าว ประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยว แม่นอีหยังตามเมื่อกี้ ฮะ โอ้ย ยายวิน เอา นี่เนาะค่ะ ข่อยเห็นโตแล่น ท่านผู้ชม เดี๋ยวข่อยพาไปเบิ่งก่อน ฮะ นั่นท่านผู้ชม นั่นน่ะ พ่อหัวผู้โวยอยู่ นึกว่าแม่นอีหยัง ตกใจหมด
748 อยู่ตรงนี้ เจ๊ต๋อย
ฮะ
ผู้ใดมาเขียนเลขไว้นี่
เออ นี่เนาะค่ะ โตแล่น เนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งเลขนำป้าวินก่อน
748
เฮ้ย
687 นะครับ เข้า
ใส่
อยู่ตรงนี้นะครับ
มีหน้าก็ได้ยินเสียงหยังขวกๆ อยู่ทางนี้
พวกยานมันโตแล่น มีอีกบ่นี่
มี แสดงว่าป่านี่อุดมสมบูรณ์ เดี๋ยว
พวกขาง
มาวินเห็นเลขอยู่หม่องนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ 748 เอาเลขเข้าตัวนี้ 748 ซึ่งเลขมันออก 687 เนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยว
นี่เนาะค่ะ ปังๆ เด้อ งวดนี้คือกัน ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวข่อยไปเบิ่งใหม่ ข่อยเบิ่งบ่ทันได้คัก
ยังอยู่ที่เดิม
ข่อยเบิ่งบ่ทันได้คัก ข่อยบ่ได้เห็นจ๊ะๆ จ่อๆ แบบนี้มาโดนแล้ว
นี่
อ๋อ
ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ เข้าแท้ปังแท้ครับงวดนี้นะครับท่านผู้ชม
แสดงว่าเป็นบริวารของปู่บ่
ทางนั้นมาเห็นเลขเข้าเต็มๆ
แม่น
เลยนะครับ
เออ มาเห็นเลขกับเข้าแหม
เอาสาธุปังๆ เด้อ ปู่ขุนหาญ 2 ปู่ตาบ้านเผิง ไป
นี่เนาะค่ะ โตแล่น
เดี๋ยวไปดูเลขธูปก่อนนะครับ เดี๋ยว
ค่ะ
จะลืมกลับ
อาจจะเป็นบริวารปู่ปังๆ เด้อปู่เอ้ย
อยู่ตรงต้น
ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านโชคดีเนาะค่ะ เห็นแบบนี้เลข อุ้ย
เอาอีหยัง
ยายวินเฮ็ดหยังบ่
บ่อีหยังแล่นตามมัน
เฮ้ย หยังแล่นบ่ แล่นอยู่ไส
ไม่รู้อยู่ในไม้หรือเปล่าท่านผู้ชม
เอ้า ใต้สังกะสีบ่
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเปิดดูก่อน นี่กล้าเปิดบ่ล่ะ
เฮ้ย หาเทียมีอันอื่นนี่วิน
บ่ฮู้ละ ต้องเปิดดูก่อน
อุ้ย มีหยังบ่
เฮ้ย เฮ้ย บ่มีหยัง
โอ้ย ข่อยตกใจหมด แต่ว่าระวังเด้อ งาไม้งานี่ นี่ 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 ท่านผู้ชม เฮ้ย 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 ท่านผู้ชม โอ้ย ต่อหน้าต่อตาเลย อุ้ย คือเป็นจั่งซี้ยายวิน โอ้ย บ่ โอ้ย โอ้ย ข่อยรู้แล้ว บ่พังสิไปไสเนาะ ฮอยลมมาบัดทีนี้มันนั่น เหลือมิ่นๆ หนึ่งค่ะท่านผู้ชม เบิ่งดูนี่ นี่มันผุมันพังเบิดแล้ว ศาลเก่าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ โอ้ย สาธุเด้อ ปังๆ เด้อปู่เอ้ย ลูกหลานมาบ่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใดเนาะค่ะเนาะ ลูกหลานมาหาแนวทาง มาขอเพิ่งบุญบารมีนำปู่ จั่งใดก็ขอแตกสามโตตรงๆ เด้อปู่เอ้ย บ่ว่าสิเป็นเลขธูปเลขเซียมซี หึ
เดี๋ยวไฟมาจุดยาสูบไปนี่
เอา ข่อยให้เจ้าจุด เจ้าบ่ทันจุดบ่ โอ้ย แต่พ่อเพิ่นใจฮ้ายแล้วเนาะ
ยาแต่ว่าบ่ได้จุด
เออ บอกให้มาวินจุด แสดงว่ามาวินลืมจุด เนาะค่ะท่านผู้ชม ขออนุญาตบาดคำเด้อปู่ เดี๋ยวจุดยาสูบให้เพิ่นก่อน เพิ่นมักสูบยาคือกัน แต่พ่อ เออ ท่านผู้ชม ปังแท้ท่านผู้ชม อยู่ดีๆ ศาลปู่ก็พังหึมลงมาต่อหน้าต่อตาเลย
เตรียมยาสูบไว้แต่ว่า
เฮ้ย เป็นตาเงิดบ่
นี่ครับ
มาวินจุดบุหรี่ให้ปู่แล้วเนาะค่ะเนาะ สาธุเด้อ ปู่ขุนหาญ ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบารมี ลูกหลานมาปู่เด้อ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำปู่ เพื่อเป็นสะพานบุญ ไปฝากไปต้อนเอฟซีทางบ้านสุผู้สุคน ผู้เพิ่นบ่ได้มีโอกาสมาหาปู่ล่ะ แต่ว่าข้อยตกใจหมดท่านผู้ชม เดี๋ยว
ว่าอีหยังแล่นต่ำนะครับ หรือว่าฝนตกหมู่บ้าน มันสิพังอยู่แล้วนะครับ พอมาเจอลมกระโชกแน่
นี่ขอให้ท่านผู้ชมให้หมู่เจ้าเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ ว่าเห็นเป็นตัวใด แต่ว่าส่องเบิ่งตอนแรกๆ เห็น 97
กราบลาปู่
976 เนาะค่ะ ค่ะ ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าส่องบัดนี้ท่านผู้ชมเอฟซีเห็นเป็นตัวใดก็เม้นมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ทีมงานด้วยนะครับ มาวินชาแนล ป้าต๋อยชาแนล แล้วก็
แต่ว่าป้าต๋อยเห็นเป็น 53 อ่ะ ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ทีนี้
ค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ผู้ชมทางบ้านรับโชคนะครับ ให้ปู่เพิ่นเปิดโชคเปิดดวงชะตาให้ ให้ได้สามตัวตรงๆ ปังๆ เลขแตกของงวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2568 เด้อครับ ปังๆ กันทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้ พีนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ขอให้เอฟซีทุกท่านโชคดีเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ ทางช่องป้าต๋อยชาแนล มาวินชาแนล บ่ว่าสิเป็นทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิม น้องน้ำชาแนล บ่าวแพ็กชาแนล พ่อทองแหล่คนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้วันนี้ ป้าต๋อยมาวินก็สิขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ